รถทำกินอยากได้คอกใหม่หรือว่าอยากได้ตู้ใหม่บอกเนเน่มาเดี๋ยวเนเน่ใส่ให้นะคะไม่คิดค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวรวมถึงเปลี่ยนยางให้ใหม่ทั้งหมด4เส้นค่ะวันนี้นะจ๊ะอยู่กับเนเน่แล้วก็ Toyota REVO รถทำมาหากินนะคะรถปี 2019 คันนี้ราคาดีมากราคาไม่ถึง 500,000 นี่ถ้าซื้อมือหนึ่งหรือว่าซื้อที่อื่นนะเทียบราคาได้เลยบอกเลยว่าโดดไป 54 55 ได้เลยนะเพราะว่าคันนี้นะคะมาพร้อมกับเพลาลอยค่ะคันนี้นะคะมาพร้อมกับเพลาลอยเนี่ยนะลูกค้าบรรทุก5ตันขึ้นไปเลยนะอันเนี้ยตู้มันเป็นตู้เก่าเนเน่บอกเลยมันไม่สวยเพื่อความปังของลูกค้าเนเน่นะคะจองวันนี้แค่100เดียวค่ะอยากได้คอกหรือว่าอยากได้ตู้ทึบใหม่บอกมาเดี๋ยวเนเน่ใส่ให้นะคะลงเล่มจดทะเบียนให้ด้วยนะคะไม่คิดค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวเพราะทำให้ลูกค้าฟรีค่ะเฉพาะลูกค้านะคะที่โทรมาจองมาก่อนสิ้นเดือนตุลาคมนี้นะคะอ่ะให้ดูกันแบบใกล้ๆค่ะคันนี้นะคะเพลาลอยวางให้ใหม่นะคะเป็นเพลาลอย L ญี่ปุ่นนะคะแขน30กระทะใจแอนนะคะยางคันนี้เดี๋ยวขอดูก่อนว่าเปลี่ยนมาหรือยังอ่ะคันนี้เปลี่ยนมาแล้วค่ะยางนะคะเป็นยางมิชลิน XCD2 นะคะเป็นยางปี 22 นะคะสัปดาห์ที่ 7 นะคัสซีสวยๆไม่ผุไม่เป็นสนิมค่ะลูกค้าค่ะใครอยากได้คันนี้ให้รีบโทรเข้ามาช่องทางการติดต่อขึ้นให้ที่ด้านล่างอย่างที่เนเน่บอกค่ะว่าตู้อันนี้มันเป็นตู้เก่าใช่ไหม อยากได้เดี๋ยวเนเน่เปลี่ยนตู้ใหม่ให้เอาให้สวยเอาให้กริบนะคะคันนี้เดี๋ยวทำความสะอาดให้ด้วยนะคะเพราะว่ารถเพิ่งเข้ามาใหม่เนาะเดี๋ยวต้องทำความสะอาดกันสักนิดสักหน่อยนะคะ อ่ะ นี่พวงมาลัย power เกียร์กระปุก6 สปีดนะคะเดี๋ยวด้านหน้าตรงนี้นะคะเนเน่เปิดห้องเครื่องให้ดูกันสักนิดหนึ่ง นี่ค่ะ มีร่องรอยการใช้งานมาคันนี้เดี๋ยวสปาห้องเครื่องให้นะคะ ตัวกรองอากาศเปลี่ยนให้ค่ะคันหน้าเดิมไม่บิดไม่โค้งไม่งอนะคะ ของเหลวภายในเครื่องเดี๋ยวเปลี่ยนให้นะคะเดี๋ยวเปลี่ยนให้ลูกค้าจ๋าคันนี้นะคะใครอยากได้ ให้รีบโทรเข้ามานะคะให้รีบโทรเข้ามาเนเน่ทิ้งช่องทางการติดต่อไว้แล้วนะจ๊ะย้ำว่าวันนี้จองแค่100เดียวใส่คอกให้ใหม่ใส่ตู้ทึบให้ใหม่นะคะวันนี้เนเน่ขอตัวลาไปก่อนค่ะคิดถึงรถมือสองให้คิดถึงเนเน่สมชายคาร์เซ็นเตอร์รถไม่ดีที่นี่ไม่ขายสวัสดีค่ะ